สำหรับหนังสือเล่มแรกที่เราจะมาแนะนำก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าบันทึกสงครามของยัยเผด็จการ หรือชื่อ เป็นทางการนั่นคือ Youjo Senki Saga of Tanya the Evil ครับผม อันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องเกริ่นนำของเล่มหนึ่งนะครับผม สาวน้อยผิวขาว ผมทองตาสีฟ้า บินลงมาจากฟากฟ้าเพื่อเข่นฆ่ามนุษย์อย่างเลือดเย็น ทาเนียเดเกชาร์ปสาวน้อยผู้นำทัพ แม้ยังพูดจาไม่ชัดดี แต่จิตวิญญาณที่อยู่ในร่างเล็กๆนั่นคือมนุษย์เงินเดือน รุ่นลุงญี่ปุ่นที่พระเจ้าส่งลงมา ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อก้าวหน้าทางตำแหน่ง และให้การรบทรงประสิทธิภาพ ทาเนียจึงเป็นมนุษย์ตัวจ้อยที่อันตรายที่สุดในกองทัพนักเวทแห่งจักรวาลครับผม หนังสือเรื่องนี้กำกับโดยคาโลเซนครับผม งานภาพทำโดยชิโนบุ ชิโนสกิครับผม ไคโลเซนอันนี้เป็นผลงานเรื่องแรกของเขานะผม ก็มีทั้งนิยายมังงะ แล้วก็มังงะเสริมของ Youjo Senki ชื่อว่าบันทึกมโนของยัยเผด็จการนะผม ส่วน ของคุณชิโนบุอันนี้เป็นงานภาพที่บอกแล้วว่าเป็นเรื่องแรกนะครับผม เรื่องแรกก็คืองานภาพของเรื่องนี้เลย แล้วก็มีเรื่องต่อๆมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็นะครับผมส่วนค่ายที่มาลิขสิทธิ์ในไทยนะครับผมก็คือค่ายฟีนิกซ์เนี่ยค่ายที่อยู่ในเครือของโคโนกาวะนะครับผม ปัจจุบันนี้ที่มาขายในไทยมีทั้งหมด 5 เล่มนะครับผม ส่วนในญี่ปุ่นนั้นอ่ะบันทึกสงครามเนี่ยมีทั้งหมดณปัจจุบันน่าจะประมาณ 9 เล่มนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะสำหรับเรื่องคุณภาพอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าอาจจะมีบางเล่มที่คุณภาพอาจตกลงไปบ้างเพราะว่ามันอยู่มานานนะครับผมเพราะเนื่องจากว่า บางเล่มมันมาปี 2017 บางเล่มมันมีมาปี 2018 บ้าง 2019 2020 อะไรอย่างเงี้ยก็บางเล่มอาจจะ คุณภาพน่าตกลงไปบ้างก็ขออภัยนะครับผมแต่ว่าเรามาพูดถึงจำนวนหน้าทั้งหมดนะผมก็5เล่มจำนวนหน้าก็เกินๆก็ประมาณ 2,500 หรือ 3,000 นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใครไม่ชอบนิยายที่ยาวๆอะไรขนาดนี้ผมก็แนะนำว่า มันติดตามไม่ได้แต่ว่าใครชอบใครอยากดูอนิเมะเรื่อง Youjo Senki มาแล้วก็ผมขอแนะนำว่า อ่านบันทึกสงครามของยัยเผด็จการเนี่ยเพื่อให้คุณรู้จักเข้าใจและรายละเอียดของมันมากขึ้นนะครับผมแนะนำจริงโอเคเราพูดถึงคุณภาพหนังสือทั้งหมด5เล่มแล้วผม อันนี้เรามาพูดถึงราคาเพราะว่า ตาม ที่ฉายาที่ฟินิกซ์เนี่ยเขาทำไว้ก็คือแบบ ราคาแต่ละเล่มคุณภาพจะสูงเสมอฉะนั้นก็เรื่องราคาเราตัดทิ้งไปแล้วผมโอเคเรื่องคุณภาพ ผมบอกเลยว่าเรื่องคุณภาพของนิยายของบันทึกสงครามยัยเผด็จการทั้งหมดอ่ะผมบอกเลยว่างานคุณภาพค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวผมเรื่องงานแปลอันนี้ผู้คนแปลก็คือบดินทร์พรวิลาวัลย์ครับผมก็ ไปขอบคุณแล้วก็ไปสนับสนุนเขาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ได้แปลนิยายแล้วก็ขอบคุณฟินิกซ์ด้วยนะครับผมคุณภาพงานแปลผมบอกเลยว่า ใช้ได้เลยครับผมถึงแม้จะมีบางประโยคหรือบางอะไรก็ตามที่แบบผมรู้สึกแบบมันอาจจะแปลเป็นบ้างเพราะว่าผมอ่ะอันนี้ผมบอกตรงเลยว่า มีคนมาบอกผมมาเพราะว่า มีคนที่อ่านหนังสือญี่ปุ่นมีคนเอาง่ายๆคือผมอ่ะ มีคนรู้จักที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วได้อ่านหนังสือของ Youjo Senki เวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วลองมาเปิดดูของไทยก็ปรากฏว่ามันจะมีบางอย่างที่แปลแบบศัพท์ไม่ตรงกันก็บ้างแต่ว่าผมไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับผมงานของกระดาษหรืองานอะไรต่างๆผมบอกตรงว่าตามมาตรฐานนะในความรู้สึกผมคือ เปิดอ่านแล้วดูดีแล้วก็ ฟอนต์อะไรต่างๆอ่ะผมมองแล้วว่าเป็นฟอนต์ที่ โอเคมากครับผมมองได้ดีแล้วก็ ถึงแม้เราจะมองใกล้มองไกลเรารู้สึกแบบ มันก็ยังดีนะครับผม คุณภาพเรื่องงานภาพของ Youjo Senki ในฉบับนิยายนี่ผมบอกเลยว่า ทำสวยมากครับผมมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่แบบ เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยแต่ละเวอร์ชันมันลักษณะต่างกันนะแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบงานภาพของนิยายมากกว่านะผมในความรู้สึกผมเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ของมันแล้วก็อะไรต่างๆครับผมสรุปนะครับผมบันทึกสงครามยัยเผด็จการตอนนี้มีทั้งหมด5เล่มผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับของ Youjo Senki หรือใครอยากจะติดตามเรื่องของ Youjo Senki บันทึกสงครามของยัยเผด็จการผมขอแนะนำเลยว่าให้คุณลองเอานิยายมาอ่านนะครับผมบอกเลยว่าเป็นจะทำให้เรา รู้เรื่องหรือรู้รายละเอียดส่วนยิบย่อยต่างๆมากขึ้นของตัวของอนิเมะที่ทำไว้หรือไม่ก็ถ้าคุณ ไม่ใช่คนที่อ่านนิยายแบบหลายๆหน้าอะไรนี้ผมแนะนำให้ไปซื้อมังงะของบันทึกสงครามยัยเผด็จการนะผม ก็มีเหมือนกันมีทั้งหมดตอนนี้ประมาณ 11-12 เล่มนะครับผมก็ในไทยนะโอเคถ้าไม่นับเรื่องของราคาผมบอกเลยว่านิยายของบันทึกสงครามยัยเผด็จการตอนนี้มีทั้งหมด5เล่มผมบอกเลยว่าเป็น งานนิยายที่ผมรู้สึกแบบเป็นงานที่ดีแล้วควรจะติดตามนะครับผมบอกเลยนะ